จริงๆ แล้วเรื่องนมกับมะเร็งยังมีหลายข้อเท็จจริงที่ควรรู้ ข้อเท็จจริงแรก นมไขมันต่ำ ลดความเสี่ยงมะเร็ง
มีหลักฐานการศึกษาแบบเชิงสังเกต เขารวบรวมจากงานวิจัยจำนวนมากหลายชิ้นที่มีคุณภาพดี แล้วก็มาใช้วิธีการทางสถิติสรุปออกมา ถ้าเราดื่มนมเป็นประจำ แล้วนมที่เราดื่มเนี่ยเป็นกลุ่มของนมไขมันต่ำ จริงๆแล้วเนี่ยมีส่วนช่วยในการลดความเสี่ยงในการเกิดมะเร็งลำไส้ใหญ่และไส้ตรงได้ แล้วก็รวมถึงกลุ่มของนมประเภทนมหมัก อย่างเช่นโยเกิร์ตหรือว่านมเปรี้ยว ซึ่งนมกลุ่มนี้ส่วนใหญ่จะมีไขมันต่ำ
ต้องกินแค่ไหนล่ะครับ
การดื่มให้ได้วันละประมาณหนึ่งแก้ว หรือว่าโยเกิร์ตวันละหนึ่งถ้วย ก็สามารถที่จะลดความเสี่ยงกับการเกิดมะเร็งได้ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์
ข้อเท็จจริงสอง
ถ้าเกิดว่าเป็นนมกลุ่มที่เป็น full fat ไขมันเต็ม แล้วก็เรารับประทานในปริมาณมาก ถ้ารับประทานมากไปก็อาจจะมีโอกาสเพิ่มความเสี่ยงกับมะเร็งลำไส้ใหญ่ได้นะประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างงานวิจัยในต่างประเทศเนี่ยเขาคิดรวมๆ มีทั้งนม มีทั้งชีส วันหนึ่งแปดหน่วยบริโภคอย่างเงี้ยขึ้นไป ก็มีโอกาสเพิ่มความเสี่ยงกับมะเร็ง เพราะฉะนั้นก็จะแนะนำให้เป็นทางสายกลาง ก็คือสักวันละหนึ่งแก้ววันละหนึ่งถ้วยนะคะ อันนี้ก็น่าจะดี ยกเว้นกรณีที่เรารับประทานอาหารอื่นไม่ได้เลย แล้วเรามีความจำเป็นต้องดื่มนมเพื่อเสริมคุณค่าทางโภชนาการ
ข้อเท็จจริงสาม
นมเนี่ยเป็นอาหารที่สารอาหารครบห้าหมู่ เป็นแหล่งของแคลเซียม ร่างกายเราสามารถดูดซึมแคลเซียมจากนมได้ดีที่สุดถ้าเทียบกับอาหารชนิดอื่นๆห้ามใช้นมวัวเลี้ยงทารกเด็ดขาด
และข้อเท็จจริงสี่
ถ้าจะเริ่มรับประทานนมวัวก็แนะนำว่าเป็นหลังจากอายุสองขวบเป็นต้นไปแล้ว